เย้ <laughs> เปิดแล้วนะ อันนี้เป็น บัมทีของ TWICE Alcohol Free ว้าวตื่นเต้น อุ้ย โอ้โห กล่องใหญ่มาก <laughs> อันนี้น่าจะเป็นโปสเตอร์ แกะดูเลยแล้วกัน ข้างนี้กัน ว้าว สวยไหม นี่เมนตัวรถเมนตัวรถ <laughs> เมนตัวรถเมนตัวรถ นี่วางกันนะเดี๋ยวยับ นี่ โอ้ นี่ว้าวอันนี้เป็น ver Taste นะจริงๆมันมีทั้งหมด3 ver มี Taste มี In Love แล้วก็มี Foreign แล้วชอบ ver นี้น่ารัก นี่ข้างหลัง ว้าว แกะเลยกันนะอันนี้การ์ด โอ้ ไม่ต้องสุ่มเลยเห็นเลย <laughs> มีนาริ น่าจะได้มีนาริคนเดียวแน่เลย ว้าวการ์ดรวม น่ารักอ่ะ อันนี้เป็นการ์ดรวม โอ้เป็นอะไรนะโฮโลแกรมมะ ใช่เนี่ย โฮโลแกรม นี่เป็นการ์ดรวม อันนี้น่าจะครบทุกคนนะโอ้พี่นา โอ้มันใหม่มากไปนะพี่นา พี่จอง โมโม อ้าวสวยอ้าวใครนี่ซานะ leader จีเฮโอว้าวดุบน้อย ไดยอน อันนี้มังเน่จูวี่ และคนนี้พิเศษสุดๆเลยแชยองเมนตัวรถเองน่ารัก Love you อันนี้โปสการ์ดรวม น่ารักอ่ะสดใสมากเลยอ่ะนะ summer มาก เอามาดูบัมกัน ว้าวโห โอ้ ดุบ ดุบดุบดุบ สวยอ่ะ วันนี้ทำดีมากเลยอ่ะ ดูดิ เป็นแบบกล่องมันแพ็กเกจน่ารักน่ารัก การ์ดการ์ดการ์ด พี่จอง <laughs> ยังไม่เคยได้เมนตัวเองเลย อันนี้อะไร อุ้ยเป็นไง ซานะ <laughs> โอ้ยสวยอ่ะ
อืม อืมสวย
อุ้ยสวยอ่ะมันไม่เห็นลูกเล่นอ่ะ
มีสองสีมีสองรูปนี่ไงเห็นแล้วปึ๊บ
โอเคโอเคเห็นแล้ว
สองรูป
เขามีลูกเล่นอยู่
เป็นสามมิติ
น่ารักเนาะ
อืม
เข้าใจคิดดีอ่ะ สวยสวยสวย
นี่ เจ๋งเจ๋ง
โอ้ยทำไมไม่ได้เมนตัวเองเลยอ่ะ
เออได้สานะด้วย
โอ้ยกำลังบ่นเลยไม่ได้เมนตัวเองได้แล้ว
โอ้ยได้ใหญ่กว่าด้วยรูปใหญ่กว่าซานะอีก
อุ้ยครั้งแรกเลยอ่ะ
ใหญ่รูปใหญ่กว่าซานะอีกนะเนี่ย
อุ้ย โอ้ยดีใจอ่ะ ชอบ อุ้ยรักเลยรัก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 
โอเค
มาดู โอ้ มันทำเป็นค็อกเทลแบบว่าสวยมากเลยอ่ะ น่ารักอ่ะ เปิดแบบเร็วๆเลยนะ พี่นาพี่จอง โมโม ซานะ จีเฮโย โอ้มีนา ดาฮยอนอ้าชยอง จูวี่ โอ้สวยอุ้ยอุ้ยมีอีก อุ้ย อุ้ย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 พักพักพักแบบ โอ้ วันนี้ได้เยอะครั้งเนี้ย
ปึ๊บค่อยๆช้าๆ
ใครอ่ะ โอ้ยได้ซานะอีกแล้ว
อืม
โอ้ พี่นา โอ้ ขอให้เป็นแชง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 อ้าไม่เป็นไรพี่จอง น่ารักโอเคดูต่อ โอ้ อันนี้เป็นเซต3 คนนี่ อันนี้เซตโม ว้าว ตายเถอะแม่คุณ ละมุนมาก เซตสามคนน่ารัก <laughs> ไอ้ดื้อ <laughs> น่ารัก พี่นา เซตนี้สดใสเนาะ
อืม
สดใสจริงอะ แบบดูแล้วยิ้มอมยิ้มเนี่ยโอ้ยดูคนน่ารักเนี่ย โตขึ้นเยอะสวยขึ้นเยอะเนี่ย ต่อไปดื้อแล้วนี่ เนี่ย ว้าวน่ารัก <laughs> ว้าวสวย ฐานะ โอ้โห
อืม
โอ้จีเฮล โอ้สวยทุกคนเลย ไม่มีใครไม่สวยอะวงเนี่ยบอกเลย โอ้โหพระเจ้า อ๋อสวยมากอะ โอ้รูปรวม อ๋อรูปเดียวกับโปสเตอร์เลยโปสเตอร์ใหญ่ที่เราได้อะ สวยมากอะ สวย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 และสวยไม่รู้จะพูดอะไร <laughs> สวยจริงๆนี่เรามาดูการ์ด ชอบอันนี้
เจ๋งเจ๋ง โอเค อันนี้คือทั้งหมดโปสเตอร์ด้วยใช่ไหม
นี่โปสเตอร์ นี่ จบด้วยโปสเตอร์เลย
โอเค